ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงนี้เป็นคนตรงๆ อนาคตจะได้ดีรวย ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด10 เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน 3 เหรียญบังเกิดในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การส่งมอบเรื่องราวต่างๆ การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง พระราชาแห่งดาบเกิดความตั้งมั่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ท่านจะได้รับ3ถ้วยทองจนประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะดวงนี้เป็นคนตรงไปตรงมาจนประสบความสำเร็จ ให้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้8ไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะเพราะเป็นคนตรง นะผมคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับท่านจะรู้สึกไม่ดีแล้วก็ถอยห่างออกไปเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในดวงชะตา ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมก็จริงใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีใช้เล่ห์เหลี่ยมกับท่านก็จริงแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นกลับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมาจนหาช่องทางที่จะกลั่นแกล้งไม่ได้เลย เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง Judgment วงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบปักลงมาทำให้กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุง นะผม The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบปักลงมานอนไม่หลับปักตรงกลางใจ ครับเพราะฉะนั้นศัตรูของท่านจะแพ้พ่ายพังพินาศไปเอง ด้วยความซื่อตรง ซื่อสัตย์อดทน ครับผมอนาคตอันการใกล้นี้ขอทำนายว่าโชคชะตาของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดีถึงแม้จะมีเรื่องราวต่างๆ เข้ามาทำให้ท่านไม่สบายใจบ้าง มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นตกตำแหน่ง The Fool ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมท่านจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาจะเปิด ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา สังเกตในโชคชะตาของท่านที่ดี ครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำรู้สึกจำแย่รู้สึกต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงนี้ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีดดาบปักลงมาขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเพราะว่าดวงนี้เป็นคนตรงไปตรงมานั่นเอง ครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอสันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรกฎ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตหลายๆด้าน ซึ่งจะเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ และมีผลกระทบในระยะยาวเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ และผลักดันให้คุณเดินเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือความรัก ซึ่งจะมีสีสันและความคาดหวังที่ต้องปรับตัวอย่างมาก ด้านการงาน ความเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมโอกาส ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันในเรื่องการงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ข่าวดีก็คือทุกความท้าทายที่เกิดขึ้นมักเป็นโอกาสในคราบของปัญหาคุณอาจถูกมอบหมายงานใหม่ ที่มีความรับผิดชอบสูงงอขึ้น หรือถูกคาดหวังให้แสดงศักยภาพในบทบาทที่ใหญ่ขึ้นเช่นหากคุณเป็นผู้นำทีม หรือหัวหน้างานอาจต้องเสี่ยงทำโปรเจกต์ที่คุณไม่ได้ถนัดเต็มที่แต่ผลลัพธ์จะช่วยยกระดับความสามารถของคุณอย่างมาก สำหรับคนที่ทำงานประจำคุณอาจจะต้องจัดการกับเพื่อนร่วมงาน ที่มีมุมมองแตกต่าง จากคุณหรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาหรือการประสานงานกับคนหลากหลายฝ่ายและองค์ตั้งสติ และใช้ทักษะการสื่อสารที่คุณมีอย่างเต็มที่เพราะเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพิสูจน์ความสามารถด้านการเป็นผู้นำ และนักแก้ไขสถานการณ์ ในแง่ของคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายเดือนนี้นับว่าเป็นจังหวะของการปรับตัวคุณอาจต้องลองกลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อให้ธุรกิจ ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดมากขึ้น เช่นลองเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ หรือเพิ่มความหลากหลายของสินค้าบางครั้งต้องเสี่ยงลงทุนเพิ่มแต่ผล ที่ได้รับอาจคุ้มค่ากว่าที่คาดหวัง ตัวอย่าง หากคุณเป็นเจ้าของร้านขายอาหารในย่านที่คนพลุกพล่านคุณอาจสังเกตเห็นว่าคู่แข่ง เริ่มใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความโดดเด่นในตลาด ดังนั้นคุณอาจลองเพิ่มการตลาดออนไลน์เข้ามาเช่นการถ่ายรูปเมนูอาหารสวยๆ และโพสต์บนแพลตฟอร์มยอดนิยม เพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ในช่วงนี้ ด้านการเงินรายรับมั่นคงแต่รายจ่ายต้องระวัง สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่การเงินอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี แต่ต้องระวังเรื่องการจัดสรรรายจ่ายเพราะถึงแม้จะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแต่การใช้จ่าย ที่ไม่จำเป็นหรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงอาจทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ หากคุณกำลังคิดจะลงทุนในอะไรบางอย่างเช่นหุ้น หรือธุรกิจใหม่ ควรหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจอย่ารีบร้อน เพราะอาจจะพลาดในจุดที่ไม่ควรมองข้ามแต่ถ้าคุณวางแผนการเงินอย่างรอบคอบช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นสร้างฐานะหรือวางแผนการออมระยะยาว สำหรับคนทำงานประจำคุณอาจได้รับข่าวดีเรื่องโบนัส หรือมีโอกาสทำงานเสริมนอกเวลาเช่น รับโปรเจกต์พิเศษเพิ่มเติม ซึ่งอาจช่วยสร้างรายได้เสริมที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามระวังการจับจ่ายซื้อของฟุ่มเฟือย เพราะอาจทำให้เงินที่คุณหามาได้ไม่คุ้มค่า ตัวอย่าง คนราศีกรกฎที่มีธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ อาจพบว่าลูกค้าสนใจสินค้าในลายสินค้าที่มีต้นทุนต่ำ แต่ต้องสร้างจุดขายที่แตกต่างเช่น หากคุณขายเครื่องประดับลองนำเสนอสินค้าสไตล์มินิมอลที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ในช่วงนี้ ยอดค้าขาย การตลาดคือกุญแจสำคัญ ธุรกิจของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะอยู่ในช่วงของการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ หากคุณมีร้านค้าร้านอาหารหรือธุรกิจอื่นๆ เดือนนี้เหมาะสมที่จะเริ่มทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญทางการตลาดเพื่อกระตุ้นยอดขาย แต่อย่าลืมว่าการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าถือเป็นหัวใจหลัก เช่นการตอบแชทเร็วหรือการบริการแบบมีใจ อาจทำให้คุณได้ลูกค้าประจำคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น หากคุณมีแผนที่จะขยายธุรกิจเช่นการเปิดสาขาใหม่ หรือเพิ่มสินค้าใหม่ๆ ในร้านเดือนนี้ถือว่าเหมาะสมสำหรับการทดลองคุณอาจเริ่มจากการทดสอบ ในกลุ่มลูกค้าขนาดเล็กก่อนแล้ว ดูแนวทางตอบรับของตลาดก่อนปรับตัวตาม ตัวอย่าง สมมติว่าคุณเปิดร้านขายต้นไม้ในตลาดนัด คุณอาจเพิ่มบริการจัดต้นไม้ขนาดเล็ก พร้อมตกแต่ง ในกระถางสวยๆ สำหรับคนที่ต้องการของขวัญ หรือเริ่มเปิดคอร์สสอนจัดสวนเล็กๆ ในวันหยุดเพื่อสร้างรายได้เสริม และเพิ่มความน่าสนใจให้กับร้านของคุณ ด้านความรัก ความสัมพันธ์ที่ต้องการความเข้าใจ คนโสด เดือนนี้ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอาจรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าถึงเพราะคุณยังรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหรือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจแต่หากมีโอกาสได้พบคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจลองทำความรู้จักอย่างไม่รีบร้อนเพราะบางคนที่เข้ามาในชีวิตเดือนนี้อาจเป็นคนที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองความรักของคุณในอนาคต ตัวอย่างเช่นหากคุณเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเช่น กิจกรรมเพื่อสังคม หรือเวิร์กช็อปคุณอาจได้พบคนที่มีความชอบ และแนวคิดที่คล้ายกัน ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวได้คนมีคู่ สำหรับคนที่มีคนรักแล้วเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะใช้ความอดทน และความเข้าใจให้มากขึ้น เพราะอาจมีประเด็นเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดควรเปิดใจพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความใกล้ชิดมากขึ้น ตัวอย่างเช่นหากคุณและคนรักทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ เช่นการแบ่งหน้าที่การบ้าน หรือเวลาเจอกัน ที่ไม่ตรงคุณควรใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกันและหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำร้ายความสัมพันธ์ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายด้านในชีวิต โดยเฉพาะการงานที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมาก แต่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงในอนาคตด้านการเงิน และยอดค้าขายยังอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังการใช้จ่ายที่เกินตัวในส่วนของความรักไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ควรมุ่งเน้นที่ความเข้าใจและการพูดคุยเพื่อเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น เดือนนี้คือโอกาสที่ดีในการพัฒนาตัวเอง และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความท้าทายที่จะมาถึงในอนาคต หากคุณมองทุกปัญหาเป็นโอกาสและเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตของคุณในเดือนนี้จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน